โจโจเอ้ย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 เอาละครับวันนี้ทุกคนเลยครับนี่เราสู่เกม Turbo Drift Munch ทุยกูจะทำเสียงนี้ทำไมเนี่ย Turbo Drift Munch นะครับก็เกิดแบบเกมรถครับแบบระบายอารมณ์ครับสำหรับคนเครียดๆนะฮะ ก็เนี่ย มันเป็นเกมใน Steam นะฮะแบบโหลดกันมาเล่นได้ครับแต่ไม่ฟรีนะบอกก่อนไม่ฟรี เออก็มาเล่นกันเลยแล้วกัน มีด่านที่เลือกเยอะแยะเลยโอ้โหเลือกอยู่ เออ เออมาเลือกเอาอะไรก่อนดีนะ เอา Skid Mark แล้วกันครับ นี่ครับทุกเกมก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ยวันนี้คือเกจเร่งความเร็วครับอันนี้ก็ เป็นทางเปลี่ยนให้มันไปปุ๊บ แล้วก็มีแบบ บังคับเองได้ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลี้ยวไปตรงนั้นทุย แล้วก็ ผมเลือกรถนี้ เนี่ยอันนี้ก็คือเปลี่ยนท่านั่งครับมันเนี่ย ท่า ได้เป็นสิบท่า อันนี้ก็คือวางแท่นของ บาบานะฮะ วางได้ทั้งห้านะฮะ สมมติผมวางเนี้ย มันเร่งเร่งเทอร์โบครับเร่งเร่งเร่งแล้วก็เสยขึ้นไปครับ อันนี้ก็ รถครับเลือกรถโอ้โหเนี่ยเอ้ยไอ้รถใหม่ ไอ้รถใหม่ครับเพิ่งเห็นเมื่อกี้รถอะไรวะโพสดิ โอ้ โอ้ ตายแล้วมึง ขับอย่างนี้มึงโดนตำรวจจับแน่ มีไหมโอ้โห กูว่านะมึงมึงหน้าเขียวแน่ขับทัน อันเนี้ย เอาทำไมอะปิดหน้า ปิดหน้าโอเคท่าเดิม อันนี้ก็เลือกตัวฮะมันมีหลายตัว ตัวไหนเยอะแยะไปฮะ แต่บ้าพอตัวเปลี่ยนตัวท่ามันก็จะเปลี่ยนตามเลยฮะ เห็นไหมฮะเปลี่ยนตัวท่าก็จะเปลี่ยนตาม งดเอ้ย ไอไอหัวโตไอ้เนี่ยผมก็เปลี่ยนเนี่ยท่ามันก็เปลี่ยนตามเลยไหม โอ้ยหาท่ามันจริงๆเกมนี้ อืม ท่าก็เปลี่ยน เห็นไหมฮะนี่เหมือนกอริลลาครับตัวนี้ ครับโอเคฮะสมมุติลองเล่นฮะก็อย่างนี้กดค้างปุ๊บไป แล้วก็ดูครับ คะแนนก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีสถานะขึ้นตรงนี้ ครับเร่งความเร็วนี้ความเร็วก็จะพอครับโอ้แม่งเร็วมากว้าวอุ้ยเออ โอ้ โอ้โห กระดูกแตกหลายรอบ ตายตาย อันนี้มีรีเพย์ให้ดูค่ะเล่งได้ครับโอ้โห น่าหนอนน่าหนอน อย่างเงี้ยเล่นได้ เรามาดูครับว่าเขากระทบกระเทือนเป็นไงบ้างครับอืม หัวใจขึ้นเลยดูครับอืม สถานะ ความเร็วนะ อืมพอลงมาครับหน้าฟาดกับพื้นตายห่าแน่นอน ครับก็เล่นเกมมันก็มีแค่นี้ฮะไม่มีอะไรมากเกมไม่ถึง ร้อยร้อยเมกเองมั้ง สำหรับใครปัญญารถเถื่อนเล่นฮะทุย ลงปืนแท้มาเล่นฮะอัปเดตตลอดแล้วก็ รถแรงรถแรงโอ้โห ขาขาดขาเออเก้าแสนโอ้ ง่วง ไอ้เกงกลางบ้างดีกว่านี่เกงกลางโหค่าแม่งสุดยอด เอารถเป็นรถมั่งเป็นรถมั่ง รถอะไรวะ โหมึงเป็นคุณนายหรือไงเนี่ย เฮ้ยถ้าผมกดอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันกดผิด เอาเลยมึงเอาเลยท่านี้ไปเลย อ๋อ อะไรเอาอะไรกู อ๋อ อ๋อใจเย็นใจอ๋ออุ้ยเออรถทับเออเออ เอา แขนหายไปไหนวะแขน ใครผมใครไม่อยากดูแล้วก็ refresh ครับกดค้างจบง่าย อันนี้อะไรเนี่ยยามาฮ่าวีโก้สตาร์โก้โมลิโง่ไงนะไปแล้ว ครับแล้วครับโอ้โหแกนี่เก่งกลางมา หน้าเขา ไปแล้วโว้ยโอ้ยพี่ถอยถอยก่อนก่อนเออ อุ้ยผมอะไรผมอะไรติดมือ เป็นของมันเนี่ย นี่มันต้องงี้โอ้โห ว่าแม่งบินไปดาวอังคารแน่ จักรยาน อะไรวะเนี่ยโอ้ไม่เอารถนี้ช้าแน่นอน เฮ้ยนี่มันต้องรถบัสโอ้โห ว่ามึงตายตั้งแต่แรกอะไม่เอาไม่เอาท่านี้นี่โอ้โหท่าโคตรชิว ว้า ไปเติมท่ามึงตายแน่นอน อารมณ์ ไปแล้วครับอือไปแล้วครับโอ้โหนั่งอยู่บนรถ โอ้ยแล้วแล้วอืออุ้ยครูมองเลย ว้าว ไม่เหมือนกบบิน เออ ตายครับตายแน่นอนครับเรื่องจริงเฮ้ยรถไม่เหลือซาก เปลี่ยนด่านมั้ง ฟาสแลนด์ เฮ้ย นี่มันสนามแข่ง โอ้ลุยลูกที่หนึ่งแน่นอน มาแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้วไอ้คันหลังจะชนแล้วคันหลังจะชนโอ้ยชนกูครับโอ้ โอ้โอ้โอ้โห โอ้โหยากจังโอ้โห ยากพอแล้วโอ้ยพอแล้วผมปาดขึ้นมาเลย ตายครับตายแน่นอนครับหัวไม่เหลือเลย โอ้ยเอาเอา โอ้ยมันไปกองนี้ ไม่เอาคันไหนมันเหมือนรถแข่งวะคันนี้ดีกว่า มา เป็นไทย นี่ อ๋อน้อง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 ข้างหลังเป็นคนสีเอ้ยรถ โอ้ยรถเดี๋ยวรถข้าไปเด็ก โอ้ เอ้ยเอ้ยอุ้ยรอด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 แล้ว เฮ้ยนี่มันรถเราใช่ปะเฮ้ย ควายรถ โดนรถตัวเองครับ อืม ขับมอไซค์เนี่ยลูก เอ้ยมามอไซค์นักแข่งไปเลยลูกอ่าน้องน้องน้องคันหลังเฮ้ยเอ้ยชนกูอีกแล้วโอ้โหบิดเดียว โดนคาบไปแดกโอ้ยอุ้ยเฉียวเฉียวเฮ้ยแน่ไม่ได้แดก เอารถรถคนธรรมดา แล้วไม่โลโก้มันง่ายจังวะเนี่ย อีกคันเล็กแล้ว อุ้ยอืมอืมเกาะไว้เกาะไว้ไปต่อแล้ว เออ รถแม่งหยุดแล้ว แล้วมึงดูท่ามึงโหยหวนมากเลยนะ กูลืมดูท่าตอน โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่มัน โยคะโบ ไปแล้วโยคะทีมมานะเอา ขามันเกาะอะไร มันเกาะอะไรอ่ะโอ้โห เฮ้ยเกาะไว้เกาะ โอ้โห ลงมาเป็นกองขี้หมาเลย อืมกูหาโยคะมาก เร่งความเร็วดีกว่าตรงนี้ นี่อะไรน้ำมันไปแล้วกันน้ำแฟบใครก็ไม่รู้ นี่มันรถจี๊ปนี่หว่าไปครับโหแข่งครั้งนี้ไม่ชนะกูไม่เลิกแน่ ไปเลยเร็ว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 เฮ้ยรถจี๊ปเขาเฮ้ยมันเกาะไว้นี่อ่ะ อือหือโอ้ยจุดจุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรอด โอ้โหกระดูกหักกระดูกกระเดี่ยว ไปครับไปแล้วอือหือ ไม่สงสารเลย ขอคำสุดท้าย รถเป็ดไม่ใช่รถเป็ดรถนก รถเด็กดีกว่า นะฮะนะ อืม มึงใช้อะไรขับอ่ะ โอ้ขานี่แหละ ไป มีเสียงด้วย โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ยโอ้ยรถเป็ดอ้าว โอ้โหเฉียวตูดอือหือ หลบแบบนี้โอ้ยหลบแบบดิจิตอลเอ้ยหลบได้หลบได้ หลบได้ไงวะ คือเกมนี้จะมีมุมมองแบบนึงนะก็คือมุมมองมันเป็นตัวเขาเองครับเนี่ยหันซ้ายหันขวาได้ เป็นตัวเขาเองครับเนี่ยเห็นปะผมกำลังยืนท่าบนนั่นน่ะก็ขับไปมองข้างหลังไม่ได้นะ เพราะคนโอ้ยมึงอ้อโอ้ยโดนแล้วมึงเนี่ยโอ้ยกูโดนแล้วมึงเนี่ยเออ โอ้ยหันหัน ไอ้รถรถอุ้ย เฮ้ยโอเค เอารถอะไรดีวะเนี่ยรถเนี้ยเทพหมดแล้ว มาอีกรอบนึงเดี๋ยวไปด่านอื่นด่าน ไปแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเบอร์หนึ่งครับไปแล้วโอ้ยกลับร้อยก่อนนี่นี่หัวนี่ไปแล้วครับโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยหน้าแดงหน้าแดงอุ้ยเขินเขิน อุ้ยใครทับกูโอ้ยโอ้ยใครทับกูอะหัวหลุดเลยหัวกูเอาหัวกูลงไปไหนเนี่ยเอาหัวหัวหัวกูลงไปไหน หัวกูลงไปไหนวะ หัวหัวหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไอ้มึงจะบุญเลยนะไม่เนี่ย อืมอืมเอาเข้าไปอือกูไปดูแม่งละ อ่าไปด่านอื่นบ้างเนี่ยฮะ Hit the fan แลนด์ไมน์มันโจรใต้ นี่มัน โลลิปอป ตายแล้วครับอือนอนนั่นน่ะโอ้ยโอ้ยขับเบาๆขับเบาๆโอ้ยนี่อือขึ้นมาแล้วเอาอุ้ย โอ้ย ไม่เอาแล้วไม่ดูอย่างนี้แล้วแม่งงงตาย ฟูสปีดไป เอาแล้วแล้วมึงไม่หยุดเออ โอ้โหขาหลุด เอ้ยแขนหลุดเออเออตาย เออสงสัยมันต้องลดความเร็วหน่อยอะ เบรกแท็บเบรกแท็บ เบรกแท็บ อันนี้เร่งความเร็วแล้วใครมาทำอะไรตรงนี้วะสงสัยแบรนด์เก่าที่ผมเคยเล่นมั้ง อะไรกันนักหนาอ่ะลองนี่ผมไม่ผ่านกูไม่เลิกอ่ะ ไปแล้วครับ เออ แล้วเบรก อ๋ออ๋อมาไปแล้วไปแล้วต่อต่อต่อ ไปมึงมึงเลิกเลย ถ้ากูขับแดงๆแล้วมาเบรกข้างบนนั้นมันจะเป็นอะไรปะวะ ลองดิเออถ้าเราขับแดงๆก็ไปเบรกข้างบนอย่างนั้นมันจะเป็นอะไรวะ นี่แล้วความแรงมาแล้วครับโอ้โห เอ้า มันไม่ชนดิ โอ้ยถ้าผมเป็นผมอยู่บนนี้นะผม เออ ตูดหักเลยทีเดียว ปะปะปะเลิกเลิกเลิก ไม่ต้องเอาอ่ะ อันนี้เบรกบนอากาศแล้วกันนะ ฟังเบรกแล้วกัน สงสารคนไว้นี่มาเข้าเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ มันไม่ยังไม่ยอม เออไปเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้เออโอ้โหกระดูกหัก ขับเบาๆแล้วเออลองขับเบาๆเลย เฮ้ยขับเบาแล้วขับเบาแล้ว เยี่ยมเบาแค่นั้นแหละ ไปดิ ไปต่อเลย โอ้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 เต็มที่เลยเอาเต็มที่ครับโอ้โอ้ ไม่มึง เป็นไรนะฮะ เป็นไรเนี่ยโอ้ย อ่ะ มึง ตรงนี้มึงมึงเอาเบรกมึงออกเลย โอ้โหไม่ก็แรงไปนะนี้ กูบอกเบรกเอาเบรกออกไปแล้วไม่ใช่เหรอที่มาแล้ว โอ้โห เฮ้ยได้ได้ได้อ้าวสุดยอดเลยครับ รู้สึกเป็นไงบ้างฮะ หัวขาดอย่างนี้ หัวขาดอย่างนี้เลิกเล่นเลยครับไปครับด่านอื่น ฟรีเวย์ครับ โอ้โห เฮ้ยนี่มันไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วเทอร์โบดิชมัน ข้ามสะพานนู้นอีกอีกโอ้ โหรถรถมึงรถมึงง่ายแตกง่ายมากเลย อืมถ้าสมมติ ไม่ต้องมีไม่ต้องมีตรงนี้มึงข้ามไม่ได้มันก็โดนระเบิดไปโอเค อ่ะลองนี่มึงจะข้ามได้ไหม ไม่ใช่ตกไปข้างล่างนี่มึงอือหือ อือหือ น่าฟาด ขับเบาๆพอ ไม่ไม่เอาไม่เอา เปลี่ยนเส้นทางบ้างดีกว่าเราไม่เคยเปลี่ยนเลย เฮ้ยเออเราต้องแหกโค้งครับ ไปแล้วการแหกโค้งอย่างนิ่มนวลไปแล้วครับโอ้โห ตัวขาดรถเมล์ทับ โอ้โหโอ้ยตัวขาด อ๋อ นี่คือส่วนไหนส่วนหน้าอกเหรอ แม่งมึงตัวเดียวที่ทำ โอ๊ยมาสักตา เราไปจัดจัดด่านสเปคโปรแกรมเนี่ยครับขึ้นไปข้างบน ไปครับเราจะเป็นนาซาครับนาซาเขาส่งเราไป เขาบอกว่าอยากได้นักบินอวกาศที่แบบไม่ต้องสวมชุดนะครับผมจะทำให้ดู ไปเลยครับขึ้นมาเลยครับ เฮ้ยมึงขับดีๆดิ เอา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 ชิบหายแล้ว โอ้โห อ๋อ วันดำแล้วอ๋อ อ๋อ อืมอืมอืม เฮ้ยคราวนี้ไม่เป็นไรเว้ยกระดูกไม่แตก ต้องหวัดรถคันนี้มันจะนี่ไปนี่มันต้องรถนี้ ไปแล้ว อือนั่งท่านั่งโคตรชิวเสีย โอ้ยรถแรงรถแรงแล้วรถนี้มันได้เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมา โอ้เย่ อ้าวแล้วเวลาลงอะพี่ เอ๊ะชิบหายตายเรื่องจริงมึงตายมึงไม่รอดแน่มึงชิงรถ ไปครับเลิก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  เลิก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  เล่นอะไรเออเนี่ยมึงลงเข่ามึงตายเลยนะมึงจบคลิปเลยมึงตายปุ๊บมึงจบคลิปเลยนะ ไอ้เหี้ยเก่งตังเก่งตัง โอ้โหมึงไม่ต้องให้นะ ไป ทำเรื่องรถฮะโอ้โหเราเป็นนักฟิ่งแล้ว เฮ้ย เอาแค่นี้พอมั้ง ไปครับสู่ความมุ่งหวังอันไกลโพ้น ลาก่อย